สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา อากาศหนาวเย็นมากและหิมะก็ตกหนาเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านออกไปชมถนนระหว่างทาง ถนนในชนบทที่เพื่อนเพื่อนและทุกท่านอาจจะเคยได้เห็นในช่วงฤดูอื่นๆที่ผ่านมา อาจจะเคยเห็นสนามหญ้าทุ่งที่เขียวขจี อาจจะเคยเห็นใบไม้เปลี่ยนสีระหว่างทางวันนี้เราออกเดินทางเพื่อไปดูหิมะระหว่างทางกันว่าเวลาที่หิมะตกกันเยอะๆแบบนี้ มันจะสวยงามแค่ไหน แต่บอกเลยว่าความงดงาม เหมือนจะมากกว่าทุกฤดูกาลอีกด้วยซ้ำไป หากจำได้ในคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมา เส้นทางตรงนี้ไม่ห่างไกลจากบ้านนัก ตอนนี้มีความเปลี่ยนไป เพราะมองไปสุดหูสุดตาจะเห็นแต่สีขาวของหิมะ อย่างหนึ่งที่พวกเรายังไม่เคยเห็นก็คือ บรรดาเพื่อนบ้านเจ้าของบ้านเหล่านี้ เราจะไม่เคยเห็นพวกเขาเดินออกมาข้างนอก อันนี้เป็นฟาร์มที่มีม้ากับลาอยู่กันสองตัวนั่นค่ะ พวกเธอก็ยังอยู่กันกลางหิมะเช่นเคย ปกติแล้วเราก็แทบจะไม่เคยเห็นเพื่อนบ้านออกมาเดินกันตามถนนหนทาง หรือมองเข้าไปในบ้านก็ไม่เคยเห็นใครออกมานอกบ้าน ในฤดูกาลอื่นๆที่ผ่านมา แล้วยิ่งเป็นฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนาขนาดนี้ บอกได้เลย เราจะเห็นวัวที่อยู่ในฟาร์มมากกว่าเห็นคนที่อยู่ที่ฟาร์มที่ชนบทแห่งนี้เสียอีก เมื่อได้มีโอกาสออกมาชมถนนที่เต็มไปด้วยหิมะแบบนี้ ก็รู้สึกมีความสุข เพราะในรถของเราก็ต้องมีฮีเตอร์อุ่นๆด้วยแหละ ดูบนสายไฟนั่นสิ เต็มไปด้วยหิมะ หลังคาบ้านทุกหลัง เป็นสีขาวเพราะหิมะ คอกม้า คอกวัว ก็เต็มไปด้วยหิมะ แต่มันสวยเนาะ มันสวยงาม แบบบอกไม่ถูก แล้วก็อยากจะพาให้ทุกท่านได้มาชม ท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้เคยเห็น ก็จะรู้สึกว่านี่แหละ อยู่ได้ยังไงนะ คุณยายหนาวไหม แต่เพื่อนคนไทยจำนวนไม่น้อย ที่มาอาศัยอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมือง ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาไปเสียแล้ว แต่สำหรับคุณยายคนนี้ ตื่นเต้นทุกครั้งและมีความสุขที่ได้นั่งรถชมบรรยากาศแบบนี้ และในทุกฤดูกาลด้วยเรามาอยู่ใหม่ๆ เราก็เหมือนรู้สึกว่าจะทนความหนาวได้ไหมเนาะ แต่เมื่อปีแรกผ่านไป ปีที่สองที่สาม ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนัก รู้จักปรับตัวเอง เพราะอย่างไรก็ตาม เราเลือกแล้วที่จะมาอยู่ที่นี่ เราก็ต้องปรับปรุงตัวเอง คุณยายเลือกมาอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่คือชนบทก่อนที่คุณยายจะตัดสินใจมา คุณยายคิดว่าช่วงเวลาที่เกษียณ หนึ่งละเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับบ้านสวนของเราปลูกผักปลูกหญ้า แต่เมื่อมาเยี่ยมคุณลุงที่นี่ได้มีโอกาสมาเห็นความเป็นชนบทของที่นี่ อันนั้นแหละเป็นข้อหนึ่งที่คิดว่าเราคงจะมาอยู่ที่นี่และที่สำคัญมีคุณลุงอยู่เป็นเพื่อนด้วยหากเราเลือกที่จะอยู่ที่สวนไทย เราคงจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และเราก็เลือกไม่ผิด คุณ อย่างหนึ่งละชนบททำให้เรามีความสุข คุณยายมีความสุขอยู่กับที่นี่ อยู่อย่างพอเพียง เรียบง่าย ไม่มีสังคม ไม่มีรถวิ่งกันขวักไขว่ ไม่มีผู้คนมากมาย และที่สำคัญ คนที่อยู่ข้างๆเราเป็นคนดีตามที่เราได้พบเห็นตั้งแต่แรกมาความเหน็บหนาวที่นี่ก็เลยกลายเป็นความสวยงาม ความสงบ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ใส่รองเท้าถุงเท้า ใส่หมวกใส่ถุงมือ มันก็จะทำให้เราอบอุ่น และที่บ้าน ในบ้านก็มีฮีเตอร์ที่ทำให้เราสามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้ การมาใช้ชีวิตที่นี่ลำบากอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องอาหารการกินที่เราได้เคยกินที่บ้านเราที่เมืองไทย มาอยู่ที่ชนบท ไม่มีอาหารหรือวัตถุดิบไทยขาย คุณยายก็เพียงได้แต่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และปรับมาใช้อันนู้นอันนี้เพื่อผสมผสานกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะทานอาหารของพื้นเมืองที่นี่ ซึ่งหาง่ายและคนที่อยู่ข้างเราก็มีความสุขที่จะกินอาหารบ้านเขานี่แหละค่ะ ความเป็นอยู่ของเราสองตายาย ในชนบทของสหรัฐอเมริกา ที่เรามีความสุขตามประสาของเรา อยู่กันอย่างเรียบง่ายและพอเพียง ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ แล้วทำให้ตัวเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตลอดไป จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามา มาชมหิมะระหว่างทางชนบทไปด้วยกัน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง และขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ.